เวลา 8 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลากวีนิรมิต วัดเทพศิรินทราวาส ในการพระราชทานดินฝังศพ คุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดี โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ ในการพระราชทานดินฝังศพ คุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดีถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2566 สิริอายุ 80 ปี ในการนี้ทรงทอดผ้าไตร 10 ไตร พระสงฆ์ 10 รูปบังสุกุล แล้วทรงหยิบกระทงข้าวตอกดอกไม้วางที่หน้าโกศศพ ทรงหยิบกล่องดินพระราชทานวางที่หน้าโกศศพ และทรงหยิบห่อดินส่วนพระองค์วางบนพาน แล้วทอดพระเนตรพิธีคำนับศพ คุณหญิงวรรณาเกิดวันที่ 2 มีนาคม 2486 เป็นบุตรสาวของนายกึ้งจูแซ่จิว กับนางคาไนแซ่โค จบการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพ วิชาการบัญชีจากวิทยาลัยพาณิชยการราชดำเนิน เป็นผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มบริษัท TCC ซึ่งเป็นหนึ่งในเครือธุรกิจชั้นนำของประเทศ ทั้งยังทำงานการกุศลและช่วยเหลือสังคมหลากหลายด้าน เช่น กรรมการมูลนิธิสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ กรรมการมูลนิธิรามาธิบดี กรรมการศิริราชมูลนิธิ กรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช คุณหญิงวรรณาได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก มหาวชิระมงกุฎ ปฐมดิเรกคุณาภรณ์ ทุติยจุลจอมเกล้า และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 10 ชั้นที่ 4 ด้านครอบครัวสมรสกับนายเจริญสิริวัฒนภักดี มีบุตรธิดารวม 5 คน